สวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ครับ วันนี้มาต้อนรับทีมงานโอ้ยเยอะเลยครับ ตามตามกันมานี่ครับ นำทีมโดยเจ้ายักษ์ ดำซิ่งดินด่วนครับ สงสัยได้คนขับใหม่ครับผม คนขับฟูโซ่หรือเปล่า ไปแล้วครับ เออลั่นทุ่งครับผม มาแล้ว จอดจอดจอด เดี๋ยวติดสติ๊กเกอร์ก่อน เอาสวยๆนะ เฮ้ย
เองจะฆ่าเจ๊เหรอ
สี โอ้ ตกยันแล้วครับ ไป
อันนี้ของใครอ่ะ
ที่อะไรของพี่ติน
ที่เก้าเหรอ
ฮะ
เก้า
ไม่ถึงยี่สิบบ่ โอ้เกือบถึง เอา
เก้า
ถ้ามาแต่เช้าหน่อยก็น่าจะได้ยี่สิบกว่านะครับ
ถ้ามาเช้าก็ ได้อยู่ เก้าเที่ยวเองให้แฟนเองมารับหรือว่ายังไง ทำความสะอาดรถก็เขามารับก็ได้
เลิกงานยามเย็นครับผม เดี๋ยวมาดูความเรียบร้อยของน้องออนิวหน่อยครับว่า ปกติดีไหม เฮ้ยปกติดีเปล่า ฮะ ปกติดีเปล่า ปกติครับ เอ่อใช้งานปกติครับผม วันนี้สิบเก้าเที่ยวครับ ออนิว เครื่องแรงครับผมตัวนี้